นะ
ไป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  พอดีไป
เมื่อกี้ยังใส่เสื้อแบบว่าลายๆอะ
เร็ว
ถ่ายได้แล้ว
เร็วหลบน้องสิหลบน้องหลบน้องหลบน้อง
ถ่าย
หลบน้องสิ
ได้ยัง
ไปแล้ว โอ้ย เดินยังไงเนอะลูกฮะ อะ ทางมันไม่ค่อยดีสิฮะ ทางไม่ค่อยดีเลยลูก งวดนี้ออกอะไรบอกแม่ดิ77เหรอ77โอ้โห77ถ้าไม่ออกนะ <laughs> วันนี้ออก77นะจ๊ะท่านผู้ชม
จะว่าท่านผู้ชมครับ จะมาดูเขาทำไมผมฟันหล่อเลย
77งวดนี้อันดาบอกออก77
เอา27ครับ
แต่ปะ อันดาบอกออก77
เอา77ไปไม่ดีนะครับ
เร็ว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  เออ อย่าตีน้องเลย
โอเคถ่ายได้